ก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ G, บีจีนะครับแล้วก็โคดบอยด้วยครับโคดบอยแล้วก็เขามารับง,งานเกมที่2ผมว่าเกมนี้เป็นถ้าเป็นเกมที่ดีที่สุดของเขาก็อาจจะเป็นเกมที่แย่ที่สุดของผมเหมือนกันนะครับในการที่จะมารับงานโคลาแต่ก็ยินดีกับโคดบอยนะครับแล้วก็ทาง BG ด้วยนะครับวันนี้เขาได้3มแต้มที่เขาที่เขาควรจะได้นะครับแล้วก็ในส่วนของผม่มกับลูกทีมอ่ะจริงๆแล้วพอเราขึ้นนาสกอร์สองศูนย์นะผมว่า เราก็ไม่คาดคิดว่าเราจะมามมามาเสียเยอะขนาดนี้นะครับโดยเฉพาะครึ่งแรกเราเสียอัมเนี่ไปะนะครับก็ทําให้ในครึ่งหลังในเชฟของอเกมรับมันอาจจะอาจจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับแต่ว่าพอเรานำแล้วเรารักษาสกอร์ไม่ได้แต่ว่ามันเหมือนที่ผมบอกก่อนเกมแล้ว BG ก็คือ BG นะครับคุณภาพของตัวผู้เล่นเขาะนะในวันที่เขาท็อปฟอร์มผมว่ามันก็อาจจะเป็นเหมือนวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นมูยเอง ทิศสินของหน้านดับหนึ่งของเมืองไทยอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นตังนะเป็นเต้นะครับสารัตนะครับ,รรบเป็นพิธิวัดอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นอกองกลางที่เป็นตัวหลักอยู่แล้วนะครับแล้วก็เรื่องของต่างชาติเขาหรืออะไรเงี้ยผมว่าเขาก็เขาก็มีคุณภาพต้องชมโค้ดบอยที่เขาเรียกว่าดึงศักยภาพของของบีจีออกมาได้ก็ สำหรับผมก็เป็นเกมที่ทช็อกเกมนึงนะครับขอโทษแฟนบอลด,ด้วยนะครับที่วันนี้เรา,เราแพ้เยอะเพราะว่าในช่วงท้ายก็อาจจะต้องเปิดแรกหน่อยอะไรเงี้ยนะครับแพ้3 2ก็เหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยเปิดพเพื่อที่จะอประตูคืนนะครับแต่ว่าเราก็เราก็มาเสียประตูเพิ่มอะไรเงี้ยนะครับมันก็เป็นเกมเกมหนึ่งที่เราไม่ได้คะแนนแต่ว่าผมบอกเด็กว่าเราจะจมกับความเสียใจความผิดหวังกับเกมนี้ไม่ได้แล้วนะครับเรามีอีก4เกมให้เราเล่นมีอีก12แต้มให้เราได้เก็บนะครับเราไปดูว่านะครับ โอเคก่อนหน้าที่เราเจอบีจีผมว่าเราทําได้ดีแล้วเราก็มีความเหนียวแน่นนะครับแล้วก็แต่ว่าวันนี้เราเสียถึง5ประตูมันคือปัญหาที่เราจะต้องไปแก้ไขนะครับก็นะครับมองปัญหาแล้วก็ไปแก้ไขนะครับแต่ว่าต้องลืมความผิดหวังแล้วก็มองอีก4เกมที่เหลือนะครับอีก12แต้มที่เราจะต้องเก็บให้ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้โซนไทยตารางก็มีแต้มที่มันใกล้เคียงกันนะครับก็ผลการแข่งขันนัดหนึ่งก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงผลการแข่งขันได้นะครับขอโทษแฟนบอลโคโราที่มาเชียร์ที่สนามแล้วก็ขอโทษแฟนบอลโคราที่บ้านแต่ว่า4เกมที่เหลือก็ อยากให้ช่วยเชียร์กันต่อนะครับแล้วก็พวกผมก็จะไปกลับไปแก้ไขนะครับแล้วก็อยากให้เด็กเงยหน้าขึ้นแล้วก็มองมองเกมหน้าต่อนะครับเกมนี้มันจบไปแล้วละครับผม